สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับร้านหทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit 85 นะครับ นี่ตามคำเรียกร้องนะครับจัดให้แล้วนะครับ EP นี้กับคัน bait หน้าดินนะครับที่มาแรงที่สุดตอนนี้เลยนะครับ เห็นลาย blank Super X Cross อย่างนี้แล้วนี่คงนึกออกแล้วใช่ไหมครับ นี่ครับกับเจ้าคัน ELEKTRA นะครับปี 2021 นะครับตัวปีใหม่ล่าสุดนะครับ งานเก็บมาอย่างสวยนะครับ นี่ คลิปที่แล้วนี่ลงรีวิวการงัดไปนะครับลูกค้า inbox มานี่ inbox แทบแตกเลยนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้เราจะถ่ายให้ดูความสวยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มจากปลายกันเลยนะครับ นี่ครับเจ้าคัน ELEKTRA นะครับตัวนี้เป็น blank กราไฟนะครับย้ำนะครับมันเป็น blank กราไฟนะครับ X Cross ทั้งคันจนถึงปลายเลยนะครับ ใส่ไกด์อย่างดีมาให้นะครับ ตัวนี้ผมสั่งให้เขาเพิ่มไกด์ให้อีก1ตัวนะครับเป็นไกด์11ตัวนะครับสำหรับคัน bait นะครับ ก็หายห่วงนะครับแล้วก็ไกด์เนี่ยผมสั่งให้เป็นขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ ทำให้สามารถส่งเหยื่อได้ไกลขึ้นนะครับนะแล้วก็รองรับพวกสาย N ขนาดใหญ่สาย PE ขนาดใหญ่นะครับ เพราะว่าลูกค้าบางคนก็เอาไปงัดบึกนะครับบางคนเอาไปตีกระชากก็มีนะครับ นะเอาไปตกพวก ปลากดคังใหญ่ๆนะครับตีเหยื่อสดอย่างเงี้ยมีหมดครบเลยนะครับตกแม่น้ำอย่างเงี้ยตีตะกั่ว100 กรัมอย่างเงี้ยโอ้โหตีกันไปได้ยังไงนะครับ blank X Cross ทั้งคันนะครับไกด์ทรงใหม่รุ่นใหม่นะครับแข็งแรงทนทานนะครับ รองรับสาย PE แล้วก็สาย N นะครับทนน้ำเค็มนะครับ ด้ามก๊อกเคลือบให้เรียบร้อยนะครับ resist แต่ง resist แต่งนะครับสีดำ ตอนนี้การเก็บงานมาค่อนข้างเนียนเลยนะครับ ด้ามก๊อกเคลือบให้อย่างหนานะครับเงาแวบเลยสวยมากตอนนี้ตูดอลูมิเนียมนะครับตูดอลูมิเนียมนะครับ ตัวนี้รุ่นใหม่นะครับ blank Super X Cross นะครับเพิ่มพลังงัดนะครับเพิ่ม power lift ในการงัดปลาแล้วก็เพิ่มแรงสปริงตัวนะครับทำให้เราตีเหยื่อได้ไกลขึ้นนะครับ และน้ำหนักเบาขึ้นผมบอกได้เลยนะครับว่าตัวใหม่เนี่ยเบากว่าเดิมเยอะเลยนะครับ เบากว่ารุ่นแรก ฉะนั้นก็ใครมองหาอยู่นะครับจะไปงานแม่น้ำงานเขื่อนนะครับงานบ่อสวายแข่งได้หมดครบจบในคันเดียวนะครับ นะ ก็ฝากไว้อีกหนึ่งตัวนะครับกับเจ้า ELEKTRA สวยสังหารนะครับปี 2021 นะครับ จัดใหม่จัดเต็มให้ครบเลยนะครับ มาเข้ามานะครับ2 weight นะครับเอ้ย2ความยาวนะครับพูดผิด9ฟุตกับ10ฟุตนะครับ weight อยู่ที่20 45นะครับ weight ใหญ่นะครับบอกได้เลยว่า weight ใหญ่แต่คันไม่แข็งกระด้างนะครับไม่เหมือนพวก blank ลายผ้าเก่าๆนะครับที่คันมันจะแข็งๆนะครับ เดี๋ยวนี้ blank รุ่นใหม่นะครับ blank ปีใหม่ๆเนี่ยมันสปริงตัวดีครับ ตีเหยื่อเริ่มต้น80กรัมถึง200กรัมผมบอกได้เลยว่าพวกคัน นางเงือกนะแผนทัวร์นาเมนต์นะครับโอ้โหยังไม่ได้ขนาดนี้นะครับ weight 20 45นะครับจัดให้หนักๆนะครับเคลือบก๊อกเรียบร้อย blank X Cross ทั้งคันน้ำหนักเบานะครับ แต่ราคาโอ้โหราคาไม่เกิน 1,500 ครับ บอกเลยราคาไม่เกิน 1,500 บาทนะครับอ้าวมา9ฟุตนะครับ 1,390 บาทนะครับ 1,390 บาทนะครับ จัดส่ง EMS ทั่วประเทศไทยเพียง100บาทนะครับไม่ว่าคุณจะซื้อ1คัน2คัน3คัน4คันนะครับ EMS 100 บาทเท่านั้นนะครับ10ฟุต10ฟุตนะครับสายเขื่อนสายแม่น้ำนะครับ สายเซิร์ฟก็สามารถใช้งานได้นะครับ พวกอยู่ชายฝั่งนะครับสามารถใช้งานได้เลยนะครับตีตะกั่ว100 150เนี่ยสบายๆนะครับ10ฟุต 1,490 บาทนะครับบวกค่าส่ง EMS 100 บาทเท่านั้นนะครับ จัดส่งทั่วไทยนะครับนะ วิธีการสั่งซื้อเหมือนเดิมนะครับ ครอปรูปให้ติดชื่อสินค้าหรือติดรูปสินค้านะครับและทักเข้ามาที่ Facebook Fanpage HaThaiFishing Sukhumvit 85 ได้เลยนะครับ นะเลือก weight เลือก spin หรือ bait มาให้เรียบร้อยนะครับแอดมินจะได้รีบตอบรีบเช็ครีบเก็บให้นะครับเพราะว่ามันเข้ามาจำนวนจำกัดนะครับผม โอเคก็ฝากเอาไว้อีกหนึ่งตัวนะครับกับคันเบ็ด ELEKTRA นะครับ ELEKTRA สวยสังหารปี 2021 นะครับ คันดีๆคันแรงๆงบประหยัดนะครับ ก็ รอบที่แล้ว500คันนะครับแป๊บเดียวหมดนะครับรอบนี้มาไม่ถึง500นะครับยังไงรีบหน่อยแล้วกันนะครับ นะ โอเค อ้อเดี๋ยวนะครับนี่ไหนๆก็ไหนๆแล้วมีเหยื่อหมักนะครับต้นหลิวสูตร2นะครับสูตรเพิ่มกลิ่นนะครับ เพราะว่าช่วงนี้น้ำมันค่อนข้างแรงนะครับนะก็ใส่เป็นสูตรเพิ่มกลิ่นให้นะครับปลามจะได้เข้าไวขึ้น พอดีตัวนี้ผมจะเอามาขายคู่กับคันนี้นะครับเขาสั่ง24กระปุกนะครับพร้อมกับคัน9ฟุต5คันนะครับจะไปเฝ้าปรากฏนะครับน้ำแดงมันมาแล้วนะครับ ตอนนี้น้ำเอ่อน้ำแดงมานะครับลูกค้าไปกดมาเป็นถังเลยนะครับ นะ ปรากฏไซโลนะครับกดมาทีเป็นถังนะครับ ก็ได้มันนะครับช่วงนี้ได้มันอยู่นะครับเพียงแต่ต้องทำระยะหน่อยครับน้ำมันแรงด้วยช่วงนี้ นะครับอาจจะต้องทำระยะและใส่ตะกั่วใหญ่นิดนึงเขาเลยมองหาคันที่เวทหนักๆหน่อยนะครับก็มาเจอเจ้า ELEKTRA เนี่ยครับจัดทีเดียว5คัน โอเค เหมือนเดิมนะครับทักเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะฝากรายละเอียดเอาไว้ให้ด้านล่างนะครับยังไงรบกวนลงไปอ่านเพิ่มเติมด้วยนะ โอเคครับโทรศัพท์เข้าทั้งวันเลยโอเคครับครับสวัสดีครับ